ขออนุญาตนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ หก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ ครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วย Banana Peel Shoe Polish ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐลินีศรีเมือง
สวัสดีครับกับผมนายอบูฮัตตันมูฮัมหมัด
สวัสดีครับกับผมนายปัญจพลเทพทองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกา นาชัยฤทธิ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชชาพงษ์ชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุไรพร ศรีสง่า
นักศึกษาแผนกวิชาการบัญชีจากวิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะ
Abstract. The objective of this research were as follows: to study making shoe polish from banana peel as a means of earning extra income, and to study the satisfaction of teacher and student toward the banana peel shoe polish. The population consists of student, teacher, educational personnel, Ranong Technical College, and the general public of fifty people, and the sample were student, teacher, educational personnel, Ranong Technical College, and the general public of fifty people.
To use in this research, it consists of a satisfaction questionnaire on banana peel shoe polish. Study used in the research consists of mean and standard deviation. The research results are as follows. Banana peel shoe polish can be used to polish shoe to active, beauty and shine student, student, teacher, education, personnel, Ranong Technical College, and general public. Satish which banana peel shoe polish on the world. It what is the highest level?
Objective one. To study the production of shoe polish from banana peel. Two. As a way to earn extra income. Three. To study the satisfaction of teacher and students toward the banana peel shoe polish. Sale channel on the Facebook page Banana Peel Shoe Polish.
ความเป็นมาในปัจจุบันนี้นะครับครีมขัดรองเท้า เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของคนเราโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษารวมทั้งผู้ใหญ่วัยทำงานที่ใช้รองเท้าหนัง เพื่อให้เกิดความเงางาม แต่ในผลิตภัณฑ์ครีมขัดรองเท้าชนิดนี้ครับมีสารพิษตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสารซูราเลตจากการวิจัยของหน่วยงานนานาชาติพบว่าสารซูราเลตเนี่ยครับมีผลต่อการทำลาย ดี เอ็น เอ จะส่งผลให้เกิดเนื้องอกได้ ซึ่งสารพิษชนิดนี้สามารถเข้าสู่ร่างกายของคนเราได้ด้วยการรับประทาน การสูดดม หรือการสัมผัส และครีมขัดรองเท้าในท้องตลาดนะครับยังมีกลิ่นฉุนทำให้ปวดหัวเมื่อสัมผัสทำให้เลอะมือและยังมีราคาแพงอีกด้วยครับ
ผลิตภัณฑ์ครีมขัดรองเท้าจากวัสดุธรรมชาติ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับกลุ่มผู้ใช้ จากการศึกษาข้อมูลทำให้ทราบว่ายังมีเปลือกผลไม้ และวัสดุธรรมชาติอีกหลายชนิดที่สามารถนำมาทำเป็นครีมขัดรองเท้าได้ ยกตัวอย่างเช่น เปลือกมังคุด เปลือกเงาะ เปลือกกล้วย กาบมะพร้าว กะลามะพร้าว และอื่นๆค่ะ วัสดุธรรมชาติเหล่านี้สามารถให้ความเงางามกับรองเท้าได้ไม่แตกต่างจากครีมขัดรองเท้าในท้องตลาด และยังมีคุณสมบัติพิเศษต่างจากครีมขัดรองเท้าในท้องตลาดคือ มีกลิ่นหอม ไม่เปื้อนมือ ทางคณะผู้วิจัยจึงสนใจศึกษานำเปลือกกล้วยมาเป็นส่วนผสมในการผลิตครีมขัดรองเท้าค่ะ
คุณสมบัติของเปลือกกล้วยน้ำว้านะครับ สามารถขัดรองเท้าหนังให้เกิดความเงางาม อีกทั้งยังสามารถช่วยขัดเครื่องเงินได้อีกด้วยครับ
วัตถุประสงค์ในการวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการทำครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วย สอง เพื่อเป็นแนวทางในการหารายได้เสริม สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของคณะครู และนักเรียนนักศึกษาที่มีต่อครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วยค่ะ
อุปกรณ์ต่อ ยี่สิบ ตลับนะครับ หนึ่ง เปลือกกล้วยน้ำว้าจำนวน ห้าร้อย กรัมครับ สอง พาราฟีนจำนวน สองร้อย กรัมครับ สาม วัสลีนจำนวน หนึ่งพัน กรัมครับ สี่ ถ่านจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ห้า น้ำมันมะกอกจำนวน ห้า มิลลิลิตรครับ และ หก นะครับ หัวเชื้อน้ำหอมจำนวน ห้า มิลลิลิตรครับ
ต่อไปเป็นวิธีการทำนะคะ วันนี้เป็นเพียงการสาธิต ทุกอย่างต้องผ่านความร้อนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำเปลือกกล้วยน้ำว้าที่ตากแห้ง และถ่านตำให้ละเอียดและร่อนให้เหลือเป็นผงค่ะ ขั้นตอนที่สอง นำวัสลีนจำนวน หนึ่งพัน กรัมนะคะ ตักใส่หม้อ และพาราฟินจำนวน สองร้อย กรัมค่ะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โดยใช้เวลา ห้า นาทีค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สามนะคะ นำผงกล้วยจำนวน ห้าร้อย กรัมค่ะ ผงถ่านจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ และน้ำมันมะกอกจำนวน ห้า มิลลิลิตรค่ะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โดยใช้เวลา ห้า นาทีค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ใส่หัวเชื้อน้ำหอมจำนวน ห้า มิลลิลิตร คนเข้ากับเนื้อครีมโดยใช้เวลา สาม นาทีค่ะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ห้า บรรจุใส่ตลับอลูมิเนียมจำนวน ยี่สิบ ตลับ ตลับละ หกสิบ มิลลิลิตร พร้อมติดฉลากบรรจุภัณฑ์ค่ะ
ราคาทุนต่อครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ค่าแรงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า บาทนะครับ ค่าบรรจุภัณฑ์ สิบห้า บาท รวมต้นทุนทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท เราต้องการกำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาทุนนะครับ ดังนั้นราคาขายของเราอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทครับ
ช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านทางเพจ Facebook Banana Peel Shoe Polish
ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเตรียมอุปกรณ์การขัดรองเท้าจะมีด้วยกันคือ หนึ่ง ผ้าเพื่อเช็ดฝุ่นบนรองเท้า สอง ฟองน้ำหรือแปรงเพื่อขัดรองเท้า สาม ครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วย วิธีการขัดนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราเอาผ้ามาเช็ดฝุ่นที่เกาะอยู่บนรองเท้าให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สองนะครับ นำฟองน้ำหรือแปรงที่เราเตรียมไว้มาวนบนเนื้อครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วย ขั้นตอนที่สามนะครับ นำมาขัดรองเท้าหนังโดยการวนๆถูๆเพื่อให้เกิดความเงางาม เมื่อเสร็จสิ้นจากการขัดรองเท้าเรียบร้อยแล้ว รองเท้าหนังของเราก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับ